สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเก็บหมากเล่นเนาะ ลืมซื้อรถกับข้าว บ่มีก็เลยมาเก็บอยู่สวนเนาะ พอได้ใส่ บ่ทันได้สุกคักครับ สิตำบักหุ่งกินข้าวเพลนะพี่น้อง ก็สบายดีเนาะ มาสู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ เก็บหมากแปบไปกินนำ เพิ่งไปเก็บหมากกระเสกมาเมื่อกี้นี่ ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ อากาศฮ้อนหลายทุกคน เก็บผักบัวละพานำเนาะ ไปทุกคน ไปแม่นหมากหุ่ง ตำหมากหุ่งเหิมเนาะมื้อนี้ โอ้ยเนาะ บ่ทัน มาทุกคน หมากหุ่งสุกทำเนาะ แล้วก็หมากหุ่งเหิมไปตำกิน กินข้าวเพล เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันนี่แหละเนาะ สาวจันก็สิพาทุกคนมากินตำบักหุ่งเหิมเนาะ มันหวานอะไรพี่น้อง หวานหน่อยหนึ่งเนาะ ใจมันนี่หวานนะพี่น้อง เม็ดมันในมันจนดำเลยเนาะ หวาน เอาหมากเผ็ดก็เลยนะทุกคน ยัง หมากพริกทุกคน โอ้ย หอมหอม หอมหมากเผ็ดกระเทียมเนาะ หอมกระเทียม เวลาเขาตำหั้นนะ แป้งนัว ใส่แป้งนัวลงไป ຮູມັນໜ້ອຍເນາະ. ນ້ຳຕານ. ບໍ່ມີໝາກນາວເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ໃສ່ໝາກເລັ່ນ ໄປເກັບມາຈາກສວນມື້ກີ້. ຢາກເລີຍ ບໍ່ມີກະຊິຕຳກິນເນາະ. ອຸ້ຍ ບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ຄືກັນ. ມັນລະ ນ້ຳປາແດກ. ງ່າຍໆ ທຸກຄົນ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ຕຳບັກຫຸ່ງເຫີມ. ນີ້ກໍໝາກກະເສກເນາະ. ແນ່ ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ກິນກັນໄດ້ເລີຍເນາະ ຕຳບັກຫຸ່ງ. ມາທຸກຄົນເນາະ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເນາະ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນມາກິນຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ ມາຕຳບັກຫຸ່ງເຫີມກັບສາວຈັນເນາະ. ກະມື້ນີ້ກະຊິພາທຸກຄົນມາກິນເຂົ້າທ່ຽງເນາະ ແຊບໆເດີທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ກິນຫຼາຍມື້ເນາະ ຕຳບັກຫຸ່ງນີ້. ມາ ມາມື້ນີ້ເນາະ ແຊບໆເລີຍຈ້າທຸກຄົນ.
มากินเป็นหมู่ข่อยเด้อเนาะ กินผู้เดียวมันก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง ໝາກບົວລະພາ. ແຊບໆ ທຸກຄົນ. ນີ້ກໍໝາກກະເສດເນາະ. ແຊບ ແຊບ. ມາ ມາ ພີ່ກັນ.
ກິນ ກິນ.
ເຜັດເນາະພີ່ນ້ອງ ເຜັດຫຼາຍ ໃສ່ພິກຫຼາຍໂພດ. ເຟສສາວຈັນກໍຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້ເນາະ ຫາຈຳລະຫັດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນອອກຈາກລະບົບ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ບັດນີ້. ສາວຈັນຈຳໄດ້ຢູ່ແບບ ຄືຊິຈົດໃສ່ກະດາດໄວ້ແຫຼະ ດຽວສາວຈັນຊິຫາເບິ່ງເນາະ. ຖ້າເຂົ້າລະຫັດໄດ້ມື້ໃດກໍພໍ້ກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວຈັນກໍຄິດຮອດທຸກຄົນນະ ຄິດຮອດມັນເນາະ. ມັນອອກຈາກລະບົບ ພັດເຂົ້າບໍ່ໄດ້ບັດນີ້. ຕ້ອງໄປຫາອັນນ່າ ໄປຫາລະຫັດເນາະ ລະຫັດຜ່ານເຟສບຸກນະ ມັນເຂົ້າສູ່ລະບົບບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ລ້າງເຄື່ອງ. ຄວາມຈຳມັນເຕັມກໍເລີຍຣີເຊັດເຄື່ອງໃໝ່ ເຂົາວ່າ ອ້າວ ອອກຈາກລະບົບ ເຂົາວ່າ ເຂົ້າ ບັດຊິເຂົ້າອີກ ບັດເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ໂອ້ຍ.
โอ๊ย ขี้มูกมัน เผ็ดเนาะพี่น้อง กินผู้เดียวจ้ะ เผ็ดเผ็ด กินไม่ได้หรอกเผ็ด เฮ้ย เผ็ดเผ็ด มันเผ็ดนะ ไปหาแม่เลยไป เอามะละกอสุกไปให้แม่ไป ฮะ ไป ทำงานอยู่ เอาไปให้แม่ ทำงานอยู่ เดี๋ยวค่อยมาเด้อ ไปทำการไหม ทำนะ ทำนะ ไป ไม่ต้องเก็บ เอาไปให้แม่ก่อน ไป น้าถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ สวัสดีครับ เป็นยังอ่ะ สวัสดีครับดิ สวัสดีครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย โอ้ยเนาะ หลานน้อยเนาะ ทุกคนกำลังเฮียนเว้า ครับ แล้วมาดึงทำไมอ่ะฮะ เอาอะไร น้าถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปกินส้มตำอยู่ เอาข้าวเหนียวไหม กินข้าวเหนียวปะล่ะ ฮะ ครับ เอาอะไร เอาอะไรครับ กินข้าว อ๋อ ทำไงก่อน ขอบคุณครับก่อนเนี่ย ขอบคุณครับแล้วข้าว ขอบคุณครับเป้า หนูจะทำอะไร No โอ้ no no บ่เอามันบ่ บ่เอา เอาบ่เอา เอาไม่เอา ขอบคุณครับ No อีกแล้ว ไม่เอา ไม่เอานะ เก็บแล้วนะ ไม่เอาก็เก็บนะ จะถ่ายคลิปแล้วนะ โอ้ยเนาะ อีหยังเนาะเดี๋ยวนี้ ฮะ เผ็ดเนาะพี่น้อง ว่า เผ็ดกับแซ่บ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองเนาะพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ด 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 อันนี้กินได้ มันไม่มีพริกลูก เอานี่ เอารับไป แม่เอาให้ เอา งั้นเอาไปให้แม่ขันไป แม่ขัน งั้นไปเรียกแม่ขันมากินส้มตำไป ไปเรียกแม่ขันมากินส้มตำ
แม่
เนาะ เผ็ด เผ็ด ฮะ
แม่
นะพี่น้อง ฮะ อ่ะ โอ้ยเนาะ เนาะ เอาไปแซ่ซะนะ เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ฝากให้ทุกคนเนาะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกสาวจันได้เนาะ สำหรับเฟซบุ๊กกับสาวจันก็พยายามคิดรหัสอยู่เนาะ คิดบ่ออกเนาะทุกคนเนาะ เฟซก็มันเข้าบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ก็คิดฮอดพี่ๆน้องๆเนาะ FC ทุกๆคนเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบใจแล้วก็สบายดีเนาะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ